คุณผู้ชมค่ะเยี่ยมมองกองถ่ายกับสรีมามะวันนี้นะคะ เราอยู่กันที่กองละครเรื่องรักร้ายนายเสพติดค่ะ เรื่องนี้เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ฮิตมากนะคะในจีน แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยไทยเราก็มีเวอร์ชั่นนี้แล้วค่ะอ่ะเรามาอยู่กับทีมนักแสดงนะคะออกัสค่ะที่ได้มารับเล่นนะคะซีรีส์วายอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราไปคุยกับออกัสดีกว่านะคะเดี๋ยวไม่ต้องเดี๋ยวรอบหน้ามาเจอกับน้องแม็กซ์นะคะออกัสสวัสดีค่ะ รบกวนแล้วเปล่าเนี่ยนิวิวเจอแป๊บหนึ่งนะคะลูกขอคุยกับพระเอกนิดนึงนะคะ นี่นายเอกอยู่ตรงนี้แล้ว
ครับ
<laughs> เรื่องนี้เป็นยังไงคะเล่าหน่อยสิ
ครับก็รับบทเป็นฮีโร่ครับ
ฮีโร่
ก็เป็นเด็กนักเรียนที่ อยากทำอะไรก็ทำครับหมายถึงว่า ด้วยความที่พ่อเป็นนายพลอะไรเงี้ยแล้วก็เขาก็ เหมือนทำพ่อสั่งให้ไปซ้ายเราไปขวา
ดูจากตัวบทแล้วค่อนข้างเป็นเด็กเอาแต่ใจค่ะ แต่จริงๆแล้วเพราะเบื้องหลังตัวละครฮีโร่หรือในเวอร์ชั่นจีนคือกู้ไห่ที่นักแสดงหนุ่มออกัสวชิรวิทย์รับเล่นนี้ มีปมในอดีตค่ะ ที่คิดว่าคุณแม่เสียชีวิตเพราะคุณพ่อ ฟังแล้วตัวบทดูดราม่ามากๆ แต่หนุ่มออกัสบอกว่าการกลับมารับงานแสดงซีรีส์วายในรอบ 9 ปี ก็ถือว่าท้าทายสุดๆ ยิ่งเป็นบทกู้ไห่ใน Addicted Heroin รักร้ายนายเสพติด ซีรีส์ดังในจีนก็ยิ่งกดดัน กลัวโดนเปรียบเทียบกับต้นฉบับ แต่ด้วยสปิริตนักสู้ หนุ่มออกัสไม่ยอมแพ้อยู่แล้ว แต่กลับต้องเขินเมื่อเข้าฉากกับแมทณัฐพัฒน์นายเอกของเรื่องค่ะ
ครั้งแรกที่ได้มาคู่กับน้องแม็กซ์เจอแล้วตอนเวิร์กช็อปเนี่ยเป็นยังไงคะ เข้าพระเข้านางก็ต้องเรียกอย่างนี้ได้หรือเปล่า เข้าพระเข้านางมีเขินบ้างไหม
ก็เขินครับเพราะว่า มันก็ มันเหมือนมันต้องทำให้สนิทกันเนาะมันต้องถึงเนื้อถึงตัวต้องเล่นให้มันสนิทกันนะครับใช่นั่นคือโจทย์ยากตอนแรกก็กังวลเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
เราอายุต่างกันด้วยใช่แต่พอได้มาร่วมงานแล้วก็คือทุกอย่างไปได้ดีครับเพราะว่าแม็กก็คือแม็กโตด้วยแล้วก็แบบตั้งใจทำงานอะไรเงี้ยแล้วก็ คือเขามีประสบการณ์ในวงการมาอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่ก็เลยทำให้ทุกอย่างมันง่ายขึ้นใช่ก็เลยเราก็รู้สึกว่าไว้ใจแล้วก็เชื่อว่า แม็กอะคือตัวละครป๊อปอะไรเงี้ยใช่
ป๊อปในเวอร์ชันไทยก็คือไปหลัวอินในเวอร์ชันจีนนั่นแหละค่ะ ก็ได้แม็กณัฐพัฒน์ที่เคยฝากผลงานกับ ThaiPBS มาแล้วในละครเรื่องณขณะเหงา ซึ่งครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกที่เจ้าตัวมาเล่นซีรีส์วายในฐานะนักแสดงมืออาชีพก็มองว่าไม่ต่างจากละครชายหญิง เพียงต้องเข้าใจในตัวละครที่ได้รับ อย่างเรื่องนี้หนุ่มแม็กก็รู้ว่าเป็นซีรีส์รีเมคที่ต้นฉบับทำไว้ดีมากๆ แต่เจ้าตัวกลับไม่เคยดูเวอร์ชั่นจีนเลยด้วยเหตุผลที่ว่ากลัวลอก character จากต้นฉบับมา ทำให้ป๊อปในเวอร์ชั่นของตัวเองไม่เป็นที่น่าจดจำค่ะ
ถือเป็นข้อดีไหมคะเพราะไม่ได้ดูว่าต้นฉบับเป็นยังไงเนี่ยเวอร์ชันไทยจะได้ไม่ต้องแบบว่ากดดันมากอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้คนอื่นคิดไงแต่ว่าส่วนตัวแม็กคิดว่ามันเป็นเรื่องที่ดีครับเพราะว่าเหมือนเราจะได้ไม่ต้องมี pattern มีแบบที่เราอยากเล่นอะไรเงี้ยฮะใช่เราก็จะถ่ายทอดออกมาในป๊อปแบบแม็ก ออกัสแบบว่าในแบบของฮีโร่ของออกัสอะไรอย่างเงี้ยฮะใช่แม็กคิดว่ามันจะมีความฟรีสไตล์ของตัวเอง
แน่นอนว่าเมื่อมีต้นฉบับแต่ต้นฉบับไม่มีตอนจบ ในเวอร์ชั่นไทยนี้ผู้กำกับชื่อดังอย่างหยวนจักรพงศ์พัชระ ก็เผยว่าของไทยทำถึงตอนจบแน่ แฟนๆนิยายเฮโรอีนได้ฟินแน่นอน โดยหยวนบอกว่าเรื่องนี้ทุ่มเทมากๆ เพราะส่วนตัวเป็นแฟนคลับทั้งนิยายและซีรีส์เรื่องนี้อยู่แล้ว แต่พอเวอร์ชันจีนถ่ายไม่ถึงตอนจบก็รู้สึกอารมณ์ค้าง เลยตัดสินใจติดต่อเจ้าของนิยายเล่มนี้ เพื่อมาทำเองให้ถึงตอนจบให้ได้ค่ะ
เป็นแฟนคลับนิยายเรื่องนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ ก็เลยลงติดต่อไปดู เพราะว่าเรายังไม่เห็นตอนจบเลย ก็อยากดูตอนจบก็เลยแบบว่าเขากำกับได้ไหมก็เลย ทักไปหาเขาทักไปหาเพื่อนที่จีน ที่เป็นหุ้นส่วนอะไรเงี้ยครับแล้วเขาก็ คอยติดต่อให้แล้วสุดท้ายก็ จบได้ทั้ง ลิขสิทธิ์ภาคหนึ่งแล้วก็ภาคสองมาครับผม
สำหรับ Boy Love ที่ขึ้นหิ้งระดับตำนานของจีนเรื่องนี้ ฮิตมากบนเว็บซีรีส์เมื่อ 7 ปีก่อนค่ะ แต่เพราะจีนแผ่นดินใหญ่ที่ไม่ได้เปิดกว้างเรื่องความหลากหลายทางเพศ ก็ทำให้เวอร์ชันจีนไม่มีตอนจบทำแฟนๆค้างคาในใจ แถมแฟนมีตในไทยเมื่อเดือนเมษายน 2559 ห่วงจิ้งอุ๋ยสุยเว่ยโจ ก็ไม่ได้มาร่วมงานด้วย ทั้งๆที่เป็นคู่หลักในซีรีส์ตอกย้ำกระแสที่รัฐบาลจีนควบคุมคอนเทนต์ BL ในประเทศทำให้เวอร์ชันไทยนี้ไม่ใช่แค่แฟนๆชาวไทยเท่านั้นที่รอคอย แต่ถือเป็นตัวแทนหมู่บ้านที่จะถ่ายทอดทั้งสองภาคจนจบครั้งแรกค่ะ อาซือรีมามะ ThaiPBS รายงาน